ครับสวัสดีครับปฏิวัติกำจัดภัยครับขายที่ดิน ขายที่ดินสวยๆครับรามอินทราเจ็ดสิบเจ็ดแยกสอง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดตารางวาครับที่ดินแปลงนี้ถมแล้วครับ รามอินทราเจ็ดสิบเจ็ดแยกสองถมแล้วนะครับ ขายสิบสองล้านครับตรงนี้พื้นที่สีแดงถนนกว้างเข้าออกสะดวกนะครับเข้าจากถนนรามอินทราเจ็ดสิบเจ็ดศูนย์อิสุมาประมาณสักสามร้อยห้าสิบเมตรครับที่ดินแปลงนี้ครับ ติดต่อผมได้เลยศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับชัดเจนครับ ครับเนี่ย ท่านที่กำลังมองหาเหมาะ ก็อยู่อาศัยนะครับตรงนี้ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับแวดล้อมดีครับตรงนี้ครับ ติดคลองเลยครับทำเลดีครับสวยครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับชัดเจนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ